สวัสดีค่ะ
ปนานวกมาคมทาตยาขังคันติสุตันตวิธินา
เอสไอพารวยกับสวัสดีเอฟ ซี แฟนช่องไอพารวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาภิ
ค่ะมาพบพ้อกันกับแอดไอเนาะค่ะอยู่ที่หอองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ
บัตรนะครับ
สิงขจ
นำทีมโดยแม่
พร้อมกับป๋า
วรังอติ
ครูหอมหวน
บุญมาก
มาต
ค่ะพิธี
แม่ประไพ
ภูตังทาวั
ตักบาตรช่วงเช้าๆเนาะค่ะ
จังหวัดขอนแก่น
ติจากรสนีว
พร้อมลูกศิษย์ลูกหาค่ะ
มาร่วม
สุธารุนันตังเมตัมพุเทสวิตินา
ค่ะมื้อนี้แอดค่ะมาทำบุญตักบาตรเนาะค่ะฉลองหอองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วศูนย์เก้าแตกสนั่นหวั่นไหว
ตันเตชะสาภวตุเต
แล้วก็
ค่ะ
ชยมัง
คุณพ่อบุญ
ค่ะลูกศิษย์ลูก
คลานิโอ
มากครับแม่
หาได้โชคกันทั่ว
คีตก
ประไพ
หน้า
ะ
นะครับ
ทั่วตาเนาะค่ะ
คันติหัต
เจกตา
ท่านใดรองวดหนึ่ง
สุธารุนันตัง
ใส่บาตรคู่ใส่
มิถุนายนพศสอง
ทาวัน
เพิ่นนำละ
พันห้าร้อยหกสิบแปด
ติโยจนะ
สาธุ
ค่ะ
กทังคุลิ
สาธุไปนำกัน
คอมเมนต์มาบอกว่ารอเนาะค่ะ
มาลวันตังอิทิปิสัง
แอดไอสิตามแนวทางงวดหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิว
กับปู่ตาปู่ชีปะขาวให้เนาะค่ะ
พร้อมกับเอฟซีนะครับ
คาปิริยาจินจายตุตวจนังชนกายมาทีสัน
ท่านใดรับชมคลิปนี้แล้ว
ท่าน
เต
นะคะ
สจนะครับ
นะโส
กดไลค์ กดแชร์
สจ
กดติดตามค่ะจะได้บ่
ตำบลหนองนาคำ
มุนินโทตัน
พลาดคลิปเด็ดๆของทางช่อง
สจ
เต
เนาะค่ะ
อนุสรณ์นะครับ
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิธรรมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังวิภูตังมหิติงภูเตนะเถระพุจเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิตินา
สจ ไม่ป้ายแดงเฮา อ่าพร้อมกับเจเปิ้ลนะครับอ่า งวดนี้สิขอล้านแตกท่านว่า เออ ก่อนกู้เอาล้านแตกท่านงวดนี้อ่ะจัดไป พร้อมกับเอฟซีนะครับ เดินทางมาใส่บาตร สาธุสาธุน้ำกัน
นวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุจเกนะสุทาทหาทังพระมังวิโสติจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลายสาปปานินางโคเรตวาปารมีสาปาปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลาชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราจิตปันลังเอ วิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนโมโตจะสุยตังพระมจาริโสปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิคตาวานลพันตเต ปทักขิเน จามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหโทสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโท โทสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจา
สาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมา ภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะ ภิวัฒนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตาราจาริโยปกา ปิตาจยตากาปิยมามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมารา
อินทาจตุโลกาปาราชเทว
ตายโมมิตามานุสาจามัชฌตาเวลิกาปิจาสพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเม
ทังจติ
วิทังเทตุขิปังปะเปทโวมาตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาอุทิเสนะจขิปัง
สุระเพเทวตานุปาทานา
เทธานังเยสันตานิหินาธรรมายาวานิพานาโตมามังนัสสันตุสัพพทาเยวายถาชาโต
เวภเวอุชุจิตังสติ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เลขอยู่ขันน้ำมนต์ค่ะ จับตาเบิ่งดีๆเนาะค่ะ ได้ยินว่าพระอาจารย์เห็นเป็นเลขแปดเนาะค่ะ แต่ว่าแอดไอเห็นเป็นเลข ตัวหน้าเห็นเป็นเลขเก้าค่ะ ตัวหลังแอดเห็นเป็นเลขหกค่ะ หรือตัวหลังอาจจะเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่เตียงกับแม่ประไพค่ะ กำลังตีเลขนะคะ เป็นตาสะออนต้นผ้าป่าเนาะค่ะ ท่านใดร่วมบุญผ่านมาทางช่องค่ะ บ่ว่าสิเป็นช่องแอดไอ แอดยิม แอดแตงโม หรือว่าอีกหลายๆช่องค่ะ ถ้าทางช่องได้ทำเป็นต้นผ้าป่ารวมยอดขึ้นถวายปู่ตาให้แล้วเด้อค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะ ท่านใดได้รับชมคลิปนี้แล้วค่ะ หยิบจับตัวใดก็ให้สมมาตรปรารถนาขอให้มาขอให้ปังเด้อค่ะเด้อ เป็นตาสะออนเนาะค่ะต้นผ้าป่าที่ เอฟ ซี ร่วมบุญผ่านมาทางช่องค่ะบ่ว่าสิเป็นช่องอ้ายช่องยิ้มหรือว่าช่องแตงโมหรือว่าอีกหลายๆช่องค่ะ แอดขออนุโมทนาสาธุบุญนำทุกท่านทุกคนค่ะ บ่ว่าสิเป็นคนที่รับชมผ่านทางช่องหรือว่าคนที่บ่ได้มาเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องเสียใจค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ ทุกคน
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้าง
โอ้หลายกระตาเว้ยเตรียมตัวเนี่ยเตรียมตัว
มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงครั้งก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน
เตรียมทุกอย่างง่าย
กุหลาบแดงคือพยาน
อาร่วมแห่ผ้าป่านครถวายเพื่อไปสร้างพระธาตุเจดีย์ทั้งสองวัดนะคะ
สิฮักกัน ความหมาย มันแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง
อ่าเออ
ๆเออ เจอะเจอะอ่ะฟอนนี่นะฟอน เฮ้ย ฟอนเอาเงินล้านกู เฮ้ยเฮ้ย เจอะเจอะ เฮ้ย
อดีตพี่ปลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์
เฮ้ย
อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลา
เฮ้ยเฮ้ย
ย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่ปีตะกี้คุยมันหักความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเมืองกาญ แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจเคยเพอคิดฮอดคนหนาวเสียใจยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฝากถึงน้องบ่ลืมลงรักน้องคนเดียวสัจจวาจา
จะได้พบน้องในคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมพี่ไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแฟนสูงไกล ไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจเจ้ารู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
อายเอ๋ยยัง